อย่าลืมกดติดตามช่อง YEE DAY ด้วยนะครับ มุ่งหน้าสู่ 1,000 Subscribe ไปกัน โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ยะลานะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่กับดิงดิงดองนะทุกคน
พบกับ ดิงดองนะครับทุกคน Let's go
ตอนนี้เราอยู่ที่ยะลาแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเบะ
ซอยกลาง
ซอยกลางยะลาใช่ไหม
ถนนรวมมิตร
ตอนนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าเดินไปไหนเหมือนนักท่องเที่ยวแบกเป้อะไรแบบนี้แบบกระเป๋าหนักมากทุกคน
นี่ นัก backpack นะครับผม
วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูแมวนะครับ ผมเห็นในรีวิวเนี่ยเยอะมากเลยนะเข้าแบบไปคาเฟ่แมวยะลาเฮ้ยคนที่ชอบแมวเนี่ยต้องดูคลิปนี้นะแค่ไปดูแมวอย่างเดียวแต่เราจะไปกินคาเฟ่เว้ยไปครับ
Let's go.
ผมอยากจะบอกว่าตัวเมืองยะลาเนี่ยเป็นตัวเมืองที่ผังเมืองสวยมากนะอาจจะเป็นผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะข้างหลังตรงนั้นอาจจะเป็นสอบตนะทุกคนสอบตเนี่ย
ใช่ ย่อมาจาก
ซาอิบาโตะ
โอ้ย
แค่
เห็นป้ายแล้วยังนั่นน่ะ
เห็นแล้วไกลๆ วิ่งไปเลย
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมจะได้เข้าคาเฟ่แมวครั้งแรกนะครับ
ยะลาเป็นร้านที่แบบมีคาเฟ่เยอะมากทุกคนนี่เราถึงแล้วคาเฟ่แมวยะลาแต่ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า
เขาบอกว่าให้ผลัก
เข้าข้างในกัน
โอ้พระเจ้ามีแมวด้วยยอดเลย
โอ้ มิกกี้มิกกี้ตัวนี้ชื่อมิกกี้แมวเยอะมากทุกคน
ว้าว
แมวเยอะมากเลย
นี่น่ารักมากเลยนะครับทุกคนน่าเอ็นดูมากเลย
แมวฉุนมากเลย
ใช่ใช่ปกติ
แมวโคตรเยอะ
ใช่ไหม
น่ารักมากนะน่ารักเลย
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ไอตัวนี้ชื่อมิโกะใช่ไหมมิโกะมิโกะพูดหน่อยเร็วลูก
ผู้ใครก็ไม่รู้จักเจ้า
โกะชื่ออะไรครับมิโกะทำอะไรอยู่
เราไม่ใช่ชื่อมิโกะนะ
แล้วเจ้าชื่ออะไรครับ
ข้าชื่อโอบิโตะ
อ๋อแล้วโอบิโตะจะไปไหนอ่ะ
โอบิโตะจะไปตามหาซาสึเกะ
ดูคนพลาด
หน้าแบบหมั่นไส้มากเลย
อันนี้ชื่ออะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรมิ
กะทิค่ะ
ตัวนี้ชื่อกะทิไอตัวเนี้ยครับ
ตัวนั้นชื่อจ้าจ๋าค่ะ
อ๋อจะจับอันนี้ชื่อกะทิครับผมมันจะเป็นสีขาวนะ
อาบน้ำอาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ
กะทิไอตัวเนี้ยชื่อกะทินะทุกคนมันจะเป็นแบบสีขาวขาวเหมือนกะทิ
ลองกินดิ
ครับผมมีแมวแบบนี้สักตัวที่บ้านจะกอดข้างใน พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแคทค่ะ
ที่มาที่ไปของแมวนี่มีที่มาที่ไปยังไงครับ
เราชอบแมวมาก แล้วเราก็เลี้ยงแมวตั้งแต่ตัวน้อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเลี้ยงเยอะมากแล้วควรจะทำอะไรดี ให้คนอื่นได้ไม่เห็นความน่ารักของแมวเราด้วยเราก็เลยทำคาเฟ่
ปกติเป็นคนที่ชอบแมวหลงรักแมวอยู่แล้ว
มากค่ะทุกตัวคือเราเลี้ยงตั้งแต่น้องเดือนหนึ่ง
มาก แมวทุกตัวนี่คือพี่เลี้ยงมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะบอกทุกคนว่าคนที่ชอบแมวควรมาร้านนี้นะเป็นร้านที่แบบแมวเยอะจัดอ่ะดินี่1ตัว2ตัว3ตัวตัวนอนอยู่ข้างล่างไม่ได้นอนนี่หว่าอยากจะบอกทุกคนว่าใครที่ชอบแมวหรือเป็นสายแมวควรมาร้านนี้นะแค่คาเฟ่แมวยะลาครับผมมาชมแมวมาเล่นกับแมวได้ครับทุกคนมีคาเฟ่ให้กินด้วยนะทั้งหมดกี่ตัวพี่เนี่ย
ตอนนี้30กว่าตัวแล้วค่ะ32ตัว
พี่คนที่ไหนครับ
เป็นคนอยุธยาพอดีมามีเพื่อนที่นี่แล้วก็มาเที่ยวที่นี่พอมาเที่ยวที่นี่ก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเห็นร้านนี้เขาให้เซ้งทำอะไรดีตอนแรกก็ยังไม่คิดว่าทำคาเฟ่แมวไปมาเอ้ยเราก็เอาแมวที่เราเลี้ยงอยู่นั่นแหละมาทำคาเฟ่ที่นี่ดี
ปกตินี่ลูกค้ามาช่วงเปิดอะครับลูกค้ามาเยอะขนาดไหน
ช่วงเปิดแแรกๆนี่คือไม่มีที่นั่งเลยค่ะขายน้ำได้วันละประมาณ400กว่าแก้วได้ช่วงแรกๆแต่ตอนนี้ก็ซาลงมากแล้ว
แมวทุกตัวนี่ที่มาที่ไปของมันก็คือพี่ซื้อมาหรือว่าพี่เลี้ยงแล้วก็มันคลอดออกมาแล้วก็พี่เลี้ยงต่อ
ตอนแรกเราเลี้ยงแค่10กว่าตัวค่ะแล้วตอนนี้ก็เป็นแมวที่เขาผสมพันธุ์ประมาณ20กว่าตัวนั้นคือลูกๆของเขาอะค่ะ
แต่ละตัวนี่สายพันธุ์หรือว่าแตกต่างกันไหมพี่
ส่วนใหญ่เป็นเปอร์เซียแล้วก็แมนคูนแล้วก็ exotic
ไอที่มันมีขนเยอะๆนะ
ใช่ค่ะเป็นแมวพันธุ์หมดเลย
ตัวนั้นสิทุกคนมันนอนอยู่ข้างบนนะทุกคนดูสินอนหลับสบายเลย พี่ร้านปิดไม่ใช่เหรอครับวันนี้
ของร้านเขา
อ๋อขอบคุณมากครับร้านเขาเนี่ยมีกระเป๋าอะไรแบบนี้ด้วยนะแบบ
ของแมวมีเสื้อแมว
กระเป๋าแมวที่ชอบแมวมาอุดหนุนด้วยนะดูดิข้างนอกยังมีแมวเนี่ยอันนี้กระเป๋านี่ทำเองใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำเองแต่ว่าเราเลือกลายที่เราชอบส่งไปให้เขาทำให้
เป็นแมวของร้านพี่เองเลยใช่ไหมครับ
เลย
ใช่ค่ะใส่เสื้อร้านเลยสักตัวคนละตัวรีวิวให้ด้วยเอาไปใส่ฟรี
อุ้ย
นักมวยแบบแมวใส่นวมอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
เออโคตรเท่เลย
นี่ก็จะเป็นแนวว้าคู่รักใช่ไหมตัวผู้กับตัวเมีย
ยัง
น่ารักมากเลย Watch out
ตัวนี้คืออะไรอ่ะพี่
มันคือแมวนั่นแหละมันคือแมวนั่นแหละมันคือแมวนั่นแหละ
แมวกับมัน
ดูไม่ออกเป็นแมวมีหนวดด้วยเห็นไหม
หมาป่า
<laughs>
แรปเปอร์ทุกคน
อ๋อมาเฟีย
โอ้ยหลายตัวมากไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อน
ไปข้างในนู้น
เราเข้ามาข้างในนี่ก็จะเป็นที่ทำคาเฟ่ของเขาที่มีที่ทำงานกับเพียลูกจ้างกี่คนพี่6 คนเมนู signature ของร้านนี่คืออะไรพี่ก็จะเป็นเค้กแมวมาที่นี่ต้องกินอันนี้เลยเป็น signature ของร้านแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นห้องที่แบบประมาณเนี้ยแล้วก็มีหลายโซนด้วยมันน่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะไปนี่จะเป็นห้องบ้านน้องแมวครับผมอันนี้สั่งทำเองพี่ create เองเลยใช่ไหมครับที่อยู่ของแมวนี่สำคัญไหมพี่แมวต้องอยู่เลือกบ้านที่เหมาะกับมันด้วยใช่ไหมพี่คาเฟ่แมวยะลานะต้องมานะทุกคนมายะลาคือต้องมาสัมผัสสักครั้งในชีวิตอะถ้าไม่มาที่นี่คือไม่มาถึงยะลานี่จะเป็นเก้าอี้ของลูกค้าชั้น2นะทุกคนมีรูปแมวด้วยนะตรงเนี้ยตรงบันไดชั้น2ครับผมจะเป็นห้องคาเฟ่จะเป็นสีชมพูโอ้สวยมากจะออกธีมแนวหวานๆใช่ไหมพี่มากับคู่รักอะไรแบบนี้เนาะมันมีกี่ชั้นอ่ะทั้งหมดพี่อ๋อข้างบนจะเป็นดาดฟ้านี่จะเป็นห้องแนวสไตล์ไหนครับ cactus minimal ว้าวนี่จะเป็นแนวแบบต้นกระบองนะที่เราแบบโชว์ signature ของร้านเมื่อกี้ข้างล่างจะเป็นเค้กแบบคัพเค้กต้นกระบองแล้วก็น้ำต้นกระบองอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เข้าแบบสื่อว่าเมนูของร้านอ่ะเกี่ยวกับห้องนี้เลยนะคือแบบต้นกระบองอะไรแบบเนี้ยสวยมากนะทุกคนอันนี้คือต้นกระบองซื้อมาแล้วก็ create เองทุกอย่างที่จะทำห้องแบบนี้อะไรแบบนี้คือมันดูแล้วมันดีจริง <laughs> มายาลาต้องแบบมาสัมผัสครั้งหนึ่งเป็นดาดฟ้าเนาะจะดูไหมอ่ะไปว้าว โอ้นี่จะเป็นห้องดาดฟ้านะทุกคนสวยมากทุกคนแล้วตอนนี้ผมอยู่ข้างบนดาดฟ้าแล้วนะตรงนี้เขามีแผนว่าจะทำร้านอาหารที่เป็นบนดาดฟ้าแล้วก็ตอนกลางคืนแบบสวยมากวิวน่าจะสวยอ่ะใช่แล้วก็ที่ผมพักโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมนั้นเนาะโคตรดีโคตรดีนะชั้นดาดฟ้าเขาเป็นไงตากล้องดีปะ
สุดยอดเลยได้เห็นวิวในเมืองยะลาด้วย
นี่คือวิวยะลาเดี๋ยวลงข้างล่างกันดีกว่าดูป้ายทำฟันเนี่ยโคตรใหญ่เลยไม่พูดอะไรนอกจากคำว่าสวยแล้วก็น่ารักน่ารักนี่ไม่ถึงแมวน่ารักไม่ใช่เจ้าของร้านเจ้าของร้านก็น่ารัก แมวน่ารักมาก ตอนนี้ก็ลงมาจากชั้นดาดฟ้าเนาะเท่าที่ดูมาเนาะร้อนร้อนมากเลยข้างบนเนี่ยจะเป็นที่โล่งๆแต่ตอนเนี้ยคือเขามีแผนไว้ว่าอีก2 เดือนเนี่ยเขาจะทำร้านอาหารข้างบนเขาอาจจะตกแต่งของเขาแหละจะมีดาดฟ้าให้มันดูสวยงามขึ้น เท่าที่ดูรวมๆเนี่ยถ้าผมทำธุรกิจนะผมคำนวณไว้แล้วถ้าผมดูรวมๆเนี่ยคิดว่าการทำร้านอาหารข้างบนเนี่ยสามารถดึงยอดขายทำการตลาดต่างๆ ให้คนมารีวิวอะไรแบบนี้มันดีมากนะมันทำให้ธุรกิจอาจจะรุ่งเรืองก็ได้นะถ้าทำการตลาดดีๆอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าแรงบันดาลใจให้น้องๆนะครับคนที่ชอบทำร้านคาเฟ่หรือว่าคนที่ชอบอะไรก็ตามแต่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยก็ฟังแรงบันดาลใจจากพี่เขาแล้วก็พี่เขาให้แรงบันดาลใจหรือว่าให้แนวทางอีกเล็ก ๆ น้อยๆสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าชอบอะไรหรือว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ
Tiada yang lain berbanding kamu, tiada yang bisa mengganti kamu. Hanyalah dirimu meraikan aku, hanyalah dirimu menyayangi aku. Yeah.
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยนะ เขาบอกว่าเขาให้เสื้อเราด้วยนะ แต่เราจะซื้อตัวเนาะ แล้วก็ไปแจกนะครับ ใครที่สนใจเสื้อแมวแบบนี้เนี่ย ก็ไปติดตามเพจ Facebook YEE DAY กดติดตามแล้วกดไลค์ ก็กดแชร์คลิปล่าสุดของผม แล้วก็ไปกด subscribe YouTube แคปหน้าจอมาใต้โพสต์เดี๋ยวผมลงรูปที่ผมถ่ายรูปไอ้รูปกับเสื้อแมวอ่ะ ผมจะลงรูปแล้วก็ใครที่ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปแจกแล้วก็ทักแชทไปแล้วก็ผมจะส่งเสื้อแมวไปให้เขาหนึ่งตัว ใครที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ในเพจ Facebook ของผมได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องดิ้งดิ้งดองด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube YEE DAY ด้วยครับโอเคเดี๋ยวเรามาชิมน้ำคาเฟ่แมวของเรากันทุกคนนี่จะเป็นเมื่อกี้ต้นกระบองใช่ปะนี่ก็จะเป็นต้นกระบอง ต้นกระบองเหมือนห้องข้างบนเลยนะทุกคน จะเป็นต้นกระบอง อันนี้ก็จะเป็น signature ของร้านเขานะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ตัดแมวไว้ ไม่สงสารละ นี่ครับทุกคน เค้กในร้านคาเฟ่แมวยะลาทุกคน บิสมิลลาห์3 2 1ตากล้องหิวอะดูตากล้องชิม
นะทุกคน นี่เราจะกินครับ โอ้ยมันน่ากินมากเลยนะครับทุกคน ดูนะฮะ หวานมากเลยนะครับทุกคน อร่อยครับ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
นี่ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับขอบคุณครับ วันนี้ดูแลเราอย่างดีเลยไปทุกคน ได้เวลาละขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนใครที่สนใจเสื้อนี้เนี่ยผมจะแจกให้ฟรีทางเพจ Facebook YEE DAY ครับผมก็อย่าลืมฝากแชร์แล้วก็ฝากบอกกติกาอีกครั้งนึงกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพจ Facebook คลิปอาภาพล่าสุดหรือว่าคลิปล่าสุด แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ผมโพสต์ภาพไว้อะทุกคนใครที่โชคดีผมจะสุ่มแจกหนึ่งคนแล้วก็ผมจะทักแชทไปแล้วก็ให้คุณเนี่ยส่งที่อยู่มาเดี๋ยวผมจะแพ็คเสื้อแล้วก็ส่งไปให้นะครับเนี่ยเสื้อตามนี้เลยที่ผมขึ้นรูปไว้เนี่ยผมถ่ายรูปไว้เมื่อกี้เนี่ยเสื้อแบบนี้เลยนะคือถ้าซื้อจริงอะประมาณ250 บาทนะแต่ว่าอันนี้ผมแจกฟรีนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณร้านคาเฟ่แมวมากนะครับที่สปอนเซอร์คลิปนี้ครับผมสุดท้ายแหละเดี๋ยวนะครับก็เจอกันที่ช่อง แล้วก็คนที่ชอบแมวหรือว่าอยู่ในยะลาเนี่ยก็มายะลาก็มาร้านคาเฟ่นี้ได้ครับผมร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยกลางจังหวัดยะลาครับผมอันนั้นจะเป็นตลาดถนนพิราชอุทิศครับผมผมอ่านป้ายมาก็จะเป็นถนนกลางนี่แหละครับทุกคนผมจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะเนี่ยหลังสอบตเลยหลังสอบตตึกน่าจะเป็นตึกสอบตครับผมหรือไซบาโตอย่างที่เราบอกเมื่อกี้นี่แหละครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับผมคลิปใหม่มาทุกวันอาทิตย์เวลา1 ทุ่มตรงครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ตัดงานหรือว่าลงคลิปในสิ่งที่เรารักอ่ะเราไม่ได้ทุ่มเทกับมันจริงๆอ่ะแต่หลังจากนี้ผมคิดว่าผมจะแบ่งเวลาให้ดีแล้วก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง YEE DAY คลิปใหม่มาทุกวันอาทิตย์1 ทุ่มตรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ